โนเสียบเป็นปะเนี่ย
เป็นนี่พี่แล้วใจเย็นนี่พี่ไม่ใช่ยัดตะพื้ตะพือก็ฉีกหมดเลยพี่
อ๋อไอ้ปลั๊กฉีกหมดเลยเหรอ
ปักพี่ สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่วง Home Made Service ทำเองได้ที่บ้าน by GP Bike นะครับ ผมโน่นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไฟเลี้ยว ของ Z900 ปัญหาหลักๆเลยที่เจอคือไฟเลี้ยวเดิมชอบห้อย ทั้งหน้าและหลังเลย โอเคครับทางทีมงานครับ ขออุปกรณ์เข้ามาเลย เฮ้ย เดี๋ยวพี่คนนี้น่าคุ้นมาก
อ่ะ อ่ะสอน GP Bike ครับผม
อ๋อ เขาก่อนนี้เล่นแสบมากเลยคันหลังเนี่ยเลยพี่
ทำไมอ่ะ
กระเทียมพี่โอ้โหไอ้นี่อันโอ้ใจดีวันนี้มีเก้าอี้มาให้มาครับผมเดี๋ยวผมแนะนำอุปกรณ์ในวันนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไฟเลี้ยวก็ต้องมีไฟเลี้ยวครับ มีไฟเลี้ยวคู่หน้า แล้วก็ ชุดประกบสำหรับยึดไฟเลี้ยวคู่หน้านะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟตัวนี้เราสามารถซื้อแยกได้
เอาก็พูดไปสิ ฟัง ฟังอยู่
<laughs> โอเคผู้ฟังที่ดีนะพี่นะโอเคครับ
เออ
เป็นปลั๊กสำหรับไฟเลี้ยวคู่หน้านะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยใช้เหมือนกันครับถ้าหากท่านใดมีชุดไฟเลี้ยวเก่าอยู่แล้ว สามารถตัดต่อได้เลย ต่อไปเป็นไฟเลี้ยวท้ายครับ <coughs> เป็นตาแมวไฟเลี้ยวตาแมว ตัวนี้เป็นแบบเทปกาวครับ สามารถเลือกตำแหน่งที่จะติดได้ให้สว่างชัดเจนครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายอยู่ ผมจะใช้เป็นท่อหดนะ โอเคพี่ วันนี้ไหนๆพี่ก็มาแล้ว ช่วยผมต่อไฟเลยพี่วันนี้
ได้สอนแล้วกัน
โอเคได้ครับพี่
เออ
มาครับ อันดับแรกเรามาต่อสายไฟกันก่อนเลยเดี๋ยวเราจะต่อ ทั้งไฟหน้าและไฟท้ายเอาไว้ก่อนเลย
ต่อสายลอยนะ
ต่อสายล่อเลยพี่
ที่เหลือก็เสียบอย่างเดียว
เสียบอย่างเดียวพี่งานนี้
อ๋อ
เดี๋ยวยังไงรบกวนฝากพี่ปอกสายไฟหน่อยนะพี่
ปอกไงอ่ะ
ก็เหมือนปอกมะม่วงอะพี่
มะม่วงก็ปอกไม่เป็น
โอเคพี่นี่ปอกสายไฟให้มีความยาว ลักษณะ สักประมาณ
กดปั๊บแล้วไอ้นี่เลยเหรอ
กดปั๊บแล้วเด้งเลย เฮ้ย
เฮ้ยง่ายว่ะ
ว้าวว้าวว้าว
เออง่ายว่ะง่ายว่ะ
ของเล่นเราเยอะของเล่นเราเยอะ เราจะต่อสายไฟในลักษณะบวกกับบวกลบกับลบนะครับ นี่ครับ
อืมพอมีเครื่องมือแล้วมันง่ายเนาะ
ง่ายง่ายง่ายทำงานง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แต่ถ้าหากท่านใดไม่มีนะครับเราก็ใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรได้นะครับแต่ระวังนิ้วด้วยนะครับ
Okay.
ผมเลือดบ่อยมาก นะครับ ต่อสายไฟ ใช้ท่อหดนะครับไอผมตัดแบ่งไว้ให้
อ่ะมาตัดมาเลย
จะได้ไว
ทำเป็นไหมเนี่ย
แหม
เสียบเข้าไปก่อนนะ
ครับผมเสียบเข้าไปก่อนนะอย่าเพิ่งตีเกลียวเดี๋ยวผมทำการต่อนะครับ บวกเข้ากับบวกลบเข้ากับลบนะครับ
ถ้าเกิดว่าคนไม่มีตัวเนี้ยต้องทำยังไงอ่ะไอตัวเนี้ย
ใช้คัตเตอร์ครับ
ค่อยๆเล็มๆเล็มๆเนาะ
เนี่ยครับ ใช้คัตเตอร์ในลักษณะนี้ รองบนนิ้วนะครับแล้วทำการกลิ้งสายไฟไปแล้วก็จับพับแล้วก็ดึงออกได้เลย
อ๋อก็จริงมันก็ไม่ยากหรอกแต่นี่มันเร็ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อมันต้องใส่ทีละสายด้วยนี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใส่คู่กันอีกโอ้เรา
มาใส่กูก็บันเทิงนี่
ก็ไม่บอกสักคำ
นี่ต่อตรงกันไฟฟ้าปะเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
ช็อตทั้งลำ
แล้วบอกให้สอนด้วยทำอะไรให้สอนด้วย สีอะไรสีอะไรนะ
สีเขียวกับสีเหลืองครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยเหรอ
รู้ปะเนี่ยสีอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยว ไอ้มุกนี้ก็พี่
ตาบอดสีมันผิดอะไรวะ ถามอยู่นานแล้วเอาอย่างนี้ถูกไหม ทำ มานั่งให้กำลังใจดีกว่า
โอเคโอเคพี่ เป็นไงบ้างพี่
เสร็จแล้ว ได้เนาะ
ได้พี่ดีเลยดีเลย
ไป เราไปติดตั้งกันเลยดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะว่าไง
สำหรับตัวไฟท้ายอะครับไฟเลี้ยวด้านท้ายอะครับมันจะมีอยู่ฝั่งหนึ่ง ปลั๊กมันอยู่ฝั่งขวาแต่เราต้องลากมาฝั่งซ้ายด้วยถูกต้องไหมครับ ผมจะแนะนำนิดนึงให้วัดช่วงให้ดีก่อนแล้วทำการต่อสายไฟเพิ่มนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าเราประกอบเสร็จแล้วทีเนี้ยไปติดตั้งแล้วมันไม่ถึงโหทีนี้ปวดหัวแน่นอนครับอันดับแรกเลยครับทำการถอดชิวครับผม
เดี๋ยวช่วยถอดข้างหลังเลย
โอเคเลยครับพี่
จะได้ไว
ทางพี่เลยใช่ไหมพี่
วันนี้แป๊บเดียวเสร็จ
โอเคพี่
เป็นคนจีนอยู่แล้ว
ทำไมอะพี่
ชอบลื้อ
นี่ครับผมจะใส่ไฟเลี้ยวในลักษณะเอาด้านแบนขึ้นนะอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยว่า อยากให้มันอยู่ทรงไหน ทำการร้อยเข้าไปในช่องไฟเลี้ยวเดิมครับ วางบนหน้าแผ่นประกบ แล้วก็ใช้แผ่นประกบอีกฝั่งนะครับ ร้อยเข้าไป ดูจากการจับเครื่องมือนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยช่างศูนย์เก่าวะเนี่ยพี่
โอ้โห ช่างเก่าผมอะ
โอ้โหช่างอะไรพี่
ช่างเถอะ
หาทำการน้อยน็อตตัวเมียเข้าไปครับ
น้อยน็อต
ร้อยน็อตตัวเมีย
ผมเสร็จแล้วนะผมเสร็จแล้วนะ
เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยไม่ธรรมดาเลย ไม่ธรรมดาเลยคนนี้ หลังจากนั้นให้ทำการเสียบปลั๊กนะครับมันจะมีปลั๊กอยู่แล้วเขาจะมีปลั๊กไฟเดิมอยู่แล้วถ้าเราใช้ปลั๊กเดิมก็สามารถเสียบได้เลยครับ
เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อยครับทำการต่อปลั๊ก แล้วเรามาเช็คความเรียบร้อยครับเราลองเปิดดู โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับทำการจัดเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับทำแบบเดียวกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปต่อด้านท้ายกันเลยโอเคครับมาด้านหลังครับ เฮ้ย
เดินไปแล้วเรียบร้อย
ไม่ธรรมดา
เสร็จแล้ว เหลือแค่เสียบ
โอ้ย
ชอบเสียบป่ะ
ของจริงเลย ฮะ
ชอบเสียบป่ะ
เฮ้ยถามอะไรอย่างงี้พี่
เออผมเก็บไว้ให้เสียบ
พี่ชอบเสียบป่ะ
ชอบหมดแหละแต่อยากให้โน่เสียบ
เดี๋ยวจัดให้ อันนี้ครับปลั๊กมันจะอยู่ด้านหลังฝั่งขวานะครับ ข้อสังเกตง่ายๆนะครับฝั่งซ้ายกับขวาฝั่งขวามือจะเป็นปลั๊กสีเทาครับด้านขวาเสียบเข้าไปเลย
โน่เสียบเป็นปะเนี่ย
เป็นนี่พี่แล้วใจเย็นนี่พี่ไม่ใช่ยัดตะพื้ตะพือก็ฉีกหมดเลยพี่
อ๋อไอ้ปลั๊กฉีกหมดเลยเหรอ
ปลั๊กฉีก
<laughs>
เสียบเข้าไปให้แน่นนะครับ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสีดำอันนี้สีอะไร
สีเทา
นี่มาอันนี้ถูกอันนี้ถูก
ชอบเหลือเกินเรื่องตาบอดสีกูเนี่ย แต่อันนี้มันดีนะมันเป็นแบบติดกาวเนอะแล้วคือเราจะแปะได้เลย
ใช่ครับ ใช่เรา
แปะเลยมะ
ได้เลยพี่ลุยเลย
เอาแปะแล้วนะ
แปะเลยพี่
โอเค
ลุยเลยครับ ทำการเช็คความเรียบร้อยครับลองเปิดไฟเลี้ยวดู โอเคเช็คทั้งหน้าและหลัง เช็คความเรียบร้อยซ้ายขวานะครับ
บาย
โอเคหลังจากนั้นทำการประกอบไฟลิ่งกลับเข้าที่เดิมครับ
ต่อ
พี่จะต้องประกอบ เพราะพี่ลื้อ
ช่วยกันสิ
เอาก็พี่ลื้ออะ
อ้าว
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดตั้งไฟเลี้ยว Z900 ไม่ยากเลยใช่ไหมครับยิ่งมี2คนนี่โหไวเลยนะพี่
แป๊บเดียว
ไว
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ฮะ
เออ
แป๊บเดียวอีนี้จะล่วงแล้วนะพี่
ใช้เวลาแค่คืนเดียวครับลองไปทำกันดูนะครับทุกคน
ไม่ยากครับไม่ยากครับผม
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ